เวลาแกไปซื้อของที่มันแบบสิบบาทยี่สิบบาทแกพูด บอกว่าจะฝากเพื่อน
<laughs> เอ็มสปอร์ตสีขาวอร่อย
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ สายรุ้งกำลังจะไปส่งพี่แกม เข้ากรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็ เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องเดินทางไปส่งพี่แกมที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ วันนี้นะคะ อากาศแบบดีมากนะคะ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็แดดไม่ร้อนเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมานะคะ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยร้อนมากนะคะ แล้วก็แดดจัดมาก แล้วก็อากาศอุณหภูมิเนี่ย โอ้โห อบอ้าวมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ปรากฏว่าวันนี้นะคะ อากาศดีนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยรู้สึก เอ่อ สบายนะคะทุกคน ไม่มีแดดเลยตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วก็ ขาเข้ากรุงเทพนะคะ วันนี้เราก็ คาดว่ารถน่าจะติดนะคะ ก็เลยตื่นกันตั้งแต่ตีห้านะคะ แล้วก็ออกจากบ้านหกโมงเช้าค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งเราอยู่กันที่ปากช่องแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ อ่า เส้นทางในการสัญจรในวันนี้นะคะ รถก็ยังไม่หนาแน่นนะคะ บรรยากาศในยามเช้าวันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน สายรุ้งก็เลยทำ vlog นี้ให้เพื่อนๆได้ชม เผื่อใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็จะได้ เอ่อ สำรวจเส้นทางด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ส่งพี่แกมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เป็น
ตอนนี้กี่โมงละ บ่ายสองโมง
ช่วงเวลาที่เรากำลังจะเดินทางกลับจากกรุงเทพนะคะ
ตอนนี้อยู่แถว อะไรพ่อ
เข้าสู่โคราชค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศนะคะ
ออกกลางดง
คนละเรื่องกับตอนเช้าเลยค่ะ
แถวกลางดง
ตอนนี้เวลา
ภาพอากาศ
บ่ายสองโมงนะคะทุกคน
ภาพการจราจร
ทางเส้นเราที่เดิน
บ่ายสองโมงแถวกลางดง
ทางกลับจากกรุงเทพเข้าสู่โคราชเนี่ย ถนนก็รถราก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ขาเข้ากรุงเทพ
ที่สิบหก
วันที่สิบหก
นะคะช่วงบ่ายสองโมงให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ
เมษายน
ใครที่คิดจะเดินทางในวันนี้ก็จะได้เป็น
ถ่ายการจราจรขาเข้ากรุงเทพให้
แนวทางในการ <laughs> วางแผนในการเดินทางด้วยนะคะ รถเยอะมากๆเลยค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ บ่ายสองนะคะ ทุกคนต้องเปิดเส้นทางพิเศษนะคะ ให้รถได้วิ่งในเลนของ
แล้วเรากำลังจะออก
ขาออกกันด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ
จากกรุงเทพ
ต้องเปิดเส้นทางพิเศษเลยนะคะ
มุ่งหน้าสู่โคราชค่ะ
ทางเส้นเส้นทางที่สายรุ้งกำลังขับจะเข้าสู่โคราชเนี่ย
ขากลับ
ก็เลยต้องเหลือสองเลนค่ะเขาก็ใช้เปิดเส้นทางเป็นเส้นทางพิเศษหนึ่งเลนค่ะทุกคนเพื่อให้ระบายรถใน
รถไม่เยอะแต่ขาเข้ากรุงเทพเนี่ย การจราจร หนาแน่นช่วงบ่ายสอง
ในฝั่งนู้นนะคะ
คือเขาเปิดเส้นทางพิเศษ เฉพาะกิจในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเปิดเส้นทางพิเศษให้ รถขาเข้ากรุงเทพใช้ เลน เส้นทางพิเศษนะคะทุกคน นี่ค่ะ รถเยอะมาก แต่ ในตอนช่วงเช้าเราเข้ามารถก็ไม่เยอะมาก นี่
นี่ไงเขาเปิดจากตรงนี้
อ๋อ เริ่มเปิดจากตรงนี้ เมื่อเช้าเราเข้า กรุงเทพช่วงประมาณหกโมงเช้า รถก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราก็ กำลังจะกลับแล้ว ออกจากกรุงเทพมุ่งสู่โคราชนะคะ เส้นทางขากลับก็รถถนนโล่ง แต่เส้นทางขาเข้า กรุงเทพค่ะทุกคนเนี่ย ให้ดูเลย โอ้โห หนาแน่นมากนะคะ ใครช่วงนี้ก็เดินทางระมัดระวังขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคน ขับขี่ปลอดภัยนะคะ นี่ไปค่ะทุกคน อันนี้ขากลับ โคราชนะคะ ถนนโล่งเลยค่ะ โอ้ ดูรถดูรถ
ให้รถได้ วิ่งนะคะ เพราะว่าจำนวนรถเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเพื่อนๆก็ดูเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ใครที่คิดวางแผนจะเดินทางในวันที่ สิบหก ก็จะได้เป็นแนวทางในการเดินทางวันนี้ด้วยค่ะทุกคน นะคะ ก็ใจช่วยทุกๆคนนะคะ คือถ้าออกสายหน่อยนะคะ ตอนบ่ายสองโมงค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิคะ รถเยอะมากๆนะคะ ตลอดเส้นทางก็อดที่จะถ่ายให้เพื่อนๆชมไม่ได้นะคะ บางคันก็ยังจอดติดแงกเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็เลยต้องเปิดเส้นทางพิเศษนะคะ มาใช้ เส้นทางอีกหนึ่งเลนนะคะสำหรับ ถนนที่
มีรถด้วยรถใหญ่
สายรุ้งกำลังจะขับกลับโคราชนะคะ ก็เลยถูกแบ่งไปหนึ่งเลนค่ะทุกคน แต่อันนี้ก็คือเส้นทางจากกรุงเทพเข้าสู่โคราชเนี่ย ก็ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครกลับมาแล้วนะคะ ก็จะมีรถเบาบางนะคะ แต่ใครที่กำลังจะเดินทางมุ่งสู่กรุงเทพนะคะ ก็บอกเลยว่าโอ้โหรถติดมากๆเลย ถ้าออกสายหน่อยเนี่ยบอกเลยว่า เป็นห่วงทุกคนค่ะ ก็ค่อยๆขี่ไปนะคะทุกคน ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะ นี่ก็เป็นการถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมกันค่ะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ กลับไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
ขวางเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คน ขาเข้ากรุงเทพ